ศูนย์การเรียนรู้ตำบลจระเข้เผือก สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอด่านมะขามเตี้ย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งศูนย์การเรียนรู้ตำบลจระเข้เผือก ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านท่าโป่ง ตำบลจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนางสาวธารินีเอกฉันท์ ครูกศน.ตำบลจระเข้เผือก เป็นผู้รับผิดชอบ บริหารงานโดย นางขวัญตาดอนศรีจันทร์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอด่านมะขามเตี้ย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลจระเข้เผือก เดิมเป็นอาคารขององค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้เผือกที่ทิ้งร้างไว้ และทางองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้เผือก ได้ซ่อมแซมอาคารให้บางส่วน เพื่อที่จะให้เราไปจัดกระบวนการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมให้กับนักศึกษาของศูนย์การเรียนรู้ตำบลจระเข้เผือก จึงมีแนวทางในการพัฒนาอาคารสถานที่ ในการซ่อมแซมหลังคาและตีฝ้า พร้อมปูกระเบื้องในห้องเรียน เพื่อให้ห้องเรียนน่าจัดการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น และมีการจัดมุมการเรียนรู้ในศูนย์การเรียนรู้ตำบลจระเข้เผือกให้มีความทันสมัยและสวยงามมากยิ่งขึ้น แนวทางการพัฒนาบริเวณภายนอกอาคาร จะมีการปรับภูมิทัศน์บริเวณรอบๆอาคารสถานที่ให้มีความร่มรื่นมากยิ่งขึ้น